ทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ล่าสุดมาเล่าให้ฟังนะครับเดิมเนี่ยเราจะคุ้นชินกับคำว่าบัญชีม้าซึ่งเป็นบัญชีปลายทางที่เหยื่อมักจะโอนเงินไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกไหมครับแล้วบัญชีปลายทางส่วนใหญ่ก็เป็นบัญชีส่วนบุคคลแต่ว่าล่าสุดครับบัญชีปลายทางของมิจฉาชีพเขายกระดับเป็นบัญชีนิติบุคคลแล้วนะครับมีการจดจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อเอาไว้รับเงินจากบรรดาเหยื่อครับวันนี้มีเคสของคุณแม่ท่านหนึ่งเสียเงินไปประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทลูกสาวเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องราวเล่าให้ฟังว่ามิจฉาชีพเนี่ยโทรหาคุณแม่สี่วันติดต่อวันแรกเนี่ยโทรมาหลอกขายสินค้าวันที่สองโทรมาแล้วก็หลอกว่าคุณแม่ถูกเอาชื่อไปเปิดบัญชีม้าด้วยความที่คุณแม่เป็นแพนิคครับตื่นตระหนกตกใจทำทุกอย่างตามที่มิจฉาชีพบอกมีทรัพย์สินอะไรถ่ายรูปให้ดูคุณแม่ก็ทำนะฮะจนเขารู้ว่าคุณแม่มีเงินพอมาวันที่สามครับมีการหลอกให้คุณแม่เนี่ยโอนเงินมูลค่า เจ็ดแสน บาทไปแล้วก็ข่มขู่ถึงขั้นว่าเดี๋ยวจะไปอายัดบัญชีถ้าไม่ยอมโอนเงินมาให้ตรวจสอบไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้ครับมิจฉาชีพมันปลอมเป็นเสียงคุณแม่โทรไปหาธนาคารนะแล้วก็บอกประมาณว่าธนาคารช่วยบล็อกแอปพลิเคชันธนาคารที่อยู่ในมือถือให้หน่อยเพราะมือถือหายเชื่อไหมธนาคารก็ทำให้คุณแม่ถือมือถืออยู่แท้ๆแต่ว่าเข้าแอปธนาคารกดโอนเงินถอนเงินไม่ได้เลยทำให้คุณแม่ยิ่งเชื่อครับว่าเฮ้ยแสดงว่าที่เราคุยอยู่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆตรงนี้แหละคุณแม่ก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยนะครับมันหลอกให้คุณแม่เขาโอนเงินไปสองครั้งอ่ะครั้งแรกเนี่ยเจ็ดแสนครั้งที่สอง ห้าแสนสามหมื่นเบ็ดเสร็จก็โอนมาให้เขาหมดหนึ่งล้านสองแสนบาทเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับสุดท้ายก็ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ทำการอายัดบัญชีแต่ว่าเงินยังไม่ได้คืนตามต่อเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณรู้ไหมนี่เคสแรกเลยนะที่บัญชีปลายทางไม่ใช่บัญชีม้าที่เป็นชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นบัญชีบริษัทที่ถูกมิจฉาชีพตั้งขึ้นมาเขาก็เลยไปไล่หาข้อมูลเพิ่มเติมของบริษัทนี้ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเชื่อไหมครับมันมีการจดจัดตั้งบริษัทจริงๆแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือว่าเจ้าของบ้านตัวจริงที่ถูกเอามาจดจัดตั้งบริษัทเขาบอกเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยเขาก็ตกเป็นผู้เสียหายที่มิจฉาชีพเอาที่อยู่ของเขามาจดจัดตั้งบริษัทแล้วเอามาหลอกคนอีกทีหนึ่งทุกคนมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับพอเช็คไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาที่ผู้เสียหายว่าถ้าเอกสารครบก็สามารถตั้งบริษัทได้ทุกอย่างว่ากันด้วยเอกสารพอถามกลับไปเล่าให้เขาฟังเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนว่าจะเอายังไงหลังจากนี้มันก็เลยเกิดคำถามตามมาว่าการจดจัดตั้งบริษัทถ้าจุดเริ่มต้นมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วเจ้าหน้าที่ไม่รู้อนุมัติเขาตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วเขาเอามาหลอกคนแบบนี้ใครต้องรับผิดชอบครับ